สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับ เพจมาวางแผนการเงินกันเถอะนะคะกับโค้ชเล้งและโค้ชปอนค่ะ วันนี้โค้ชปอนก็ยังคงยุ่งอยู่เช่นเคยนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะวันนี้มาพบกับโค้ชเล้งได้ค่ะเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่สนุกสนานสำหรับโค้ชเล้งมากเลยนะคะนอกจากทำงานกับเพจตัวเองแล้วเนาะเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ได้ทำงานกับเพจที่สิงคโปร์ด้วยค่ะนอกจากมุมของการวางแผนการเงินเนาะแบบที่ในเมืองไทยคุ้นเคยแล้วเนาะ ในสิงคโปร์เนาะก็ยังให้ความสำคัญกับการเขาเรียกนะคะ ใช้เงินอย่างมีสตินะคะก็เป็นหัวข้อที่เอาไว้เดี๋ยวโค้ชเล้งเนาะมีคลาสหรือมีอะไรค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงค่ะว่า เขามีการ ใช้ ความรู้นะคะในบางมุมเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการการเงินอย่างมีสติเป็นยังไงบ้างค่ะเผื่อว่าจะได้เป็นประโยชน์ค่ะกับ คนที่เข้ามาฟังนะคะในเรื่องของวางแผนการเงินเนาะไม่ใช่ว่าเราจะเขาเรียกว่าอะไรนะมีเงินเข้าและจัดการเงินออกอย่างเดียวเนาะเราอาจจะต้องการจัดการมุมมองความคิดค่ะอะไรที่อยู่ข้างในตัวเราเพื่อให้การใช้เงินของเราค่ะเป็นไปอย่างมีสติมากขึ้นอีกด้วยเนาะก็วันนี้นะก็พร้อมแล้วนะคะที่จะมาสู่หัวข้อของเรากันเลยเป็นอะไรนะคะก็ไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะ พอทำไปเยอะๆเนาะสำหรับหัวข้อนี้ค่ะก็เลยเกิดขึ้นค่ะลงทุนกองทุนลดหย่อนภาษียังไงไม่ให้รู้งี้เนาะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าระหว่างนี้นะคะเป็นช่วงที่เข้าใกล้ฤดูของการลงทุนกองทุนลดหย่อนภาษีแล้วค่ะแล้วก็โค้ชเล้งเองเนาะก็เจอกับ ลูกค้าค่อนข้างมากเนาะแล้วก็เจอมีความเขาเรียกนะ ความประสบการณ์เนาะที่ได้เจอกับลูกค้าที่มีประสบการณ์ในการลงทุนไม่ว่าจะใหม่หรือเก่านะคะมีความรู้ที่หลากหลายมีประสบการณ์ที่หลากหลายแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่เราเห็นแล้วเนาะเราอยากจะ ให้ข้อมูลเนาะเพื่อไม่ให้ทุกคนใน ที่ติดตามเราค่ะไม่ต้องพูดคำว่ารุ่งทีหลังนะคะ ก็ เรามาเริ่มจาก ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่หัวข้อเนาะเรามาจะเริ่มจากการแนะนำตัวนิดนึงค่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักโค้ชเล้งนะคะก็โค้ชเล้งนะคะลุงสวีสุกิจจานนท์ค่ะจากเพจมาวางแผนการเงินกันเถอะเนาะก็จบนะคะในสายการเงินมาโดยตลอดค่ะ ในส่วนของตัวใบอนุญาตเนอะก็มีใบอนุญาตผู้จัดการกองทุนค่ะมีใบอนุญาตในเรื่องของการวางแผนการเงินเนาะ ในการทำงานนะคะก็เป็นที่ปรึกษาธุรกิจค่ะบริษัทชายแอนด์ไบเนาะเป็นนักวางแผนการเงินค่ะแล้วก็มี product ที่ครอบคลุมเนาะไม่ว่าจะเป็นประกันค่ะกองทุนเนาะแล้วก็อดีตค่ะเป็นนักวิเคราะห์ลงทุนเป็น นักบริหารความเสี่ยงเนาะเป็นผู้จัดการกองทุนแล้วก็เป็นผู้บริหารสูงสุดด้านบัญชีการเงินค่ะ ก็ทุกท่านเนาะที่เข้ามานอกจากได้ความรู้แล้วค่ะหากอยากได้ที่ปรึกษาการเงินค่ะก็คิดว่า โปรไฟล์แบบนี้เนาะก็น่าจะให้ประโยชน์กับทุกท่านได้นะคะ โอเคค่ะนอกจากนี้ค่ะ ท่านจะสามารถติดตามเนาะผลงานได้จากในส่วนที่เป็น e-book ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่เป็นองค์กรต่างๆค่ะตอนนี้ก็ นุ้ยก็มีจอยกับ MyFi นะคะแล้วก็ หรือว่าสามารถที่จะดีลกับเพจมาวางแผนการเงินกันเถอะนะคะให้เข้าไปให้ความรู้กับพนักงานได้เป็นการเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเจอกันตัวเป็นๆนะคะหรือออนไลน์แบบนี้ก็ได้ค่ะ โอเค สำหรับ ในเรื่องของความรู้เนาะวันนี้ที่เราให้มาเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะเรื่องราวการเงินไม่ได้มีแค่นี้เนาะไม่ใช่มีแค่การวางแผนการเงินเนาะมันจะมีทั้งภาษีมีเรื่องการจัดพอร์ตการลงทุนค่ะเรามีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะที่จัดให้ในทุกๆเดือนเนาะมีบอร์ดเกมสำหรับเดือนนี้ก็เป็นเกม Cat Flow นะคะที่เข้ามาเจอตัวเป็นๆกันได้ที่ The Street ค่ะนอกจากนี้มีเรื่องของการโค้ชเรื่องของที่ปรึกษานะคะที่มีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะไม่มีเงินมีเงินนะคะหรือว่าเป็นระดับบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลเราก็พร้อมจะให้บริการค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือบริการของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้การให้คำปรึกษาและการทบทวนพอร์ตการลงทุนค่ะ สำหรับใครที่อยากรู้จักกันมากขึ้นนะคะเข้ามาที่ไลน์ของเพจมาวางแผนการเงินกันเถอะเพื่อไม่ให้พลาด ความรู้ที่เราได้แบ่งปันนะคะแล้วก็ ไม่ให้พลาดในเรื่องของอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการเงินของพวกเราเนาะแล้วก็ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์เข้ามาในห้องได้เลยนะคะ ส่วนที่เข้าสู่เนื้อหาในวันนี้เนาะก็อยากจะชวนทุกคนค่ะ มาดูเนาะว่าเอ๊ะแต่ละท่านเนาะเป็นยังไงบ้างเนาะวันนี้คิดว่าสิ่งประสบการณ์ต่างๆเนาะเรื่องราวต่างๆที่เล้งค่อยๆหยิบขึ้นมาเนาะอะไรบ้างที่มันใช่เราเนาะแล้วถ้าเราทำแบบนี้อยู่เนี่ยวันนี้ที่เล้งจะมาเสนอก็คือว่า ลองขยับอีกนิดดีไหมอันนี้เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์สำหรับคุณหรือเปล่านะคะอยากให้ฝากเอากลับไปดูค่ะแล้วก็ถ้ายังไม่มั่นใจนะคะก็กลับมาคุยกันได้เนาะอันแรกเลยค่ะเอ๊ะตอนนี้เนาะบางคนอยู่ในแบบนี้หรือเปล่าเนาะไม่รู้ซื้อไปทำไมเนาะ ก็เห็นเขาพูดกันเนาะที่บ้านก็ไม่เห็นมีใครทำเลยอาจจะฝากเงินอย่างเดียวหรือว่าอาจจะเขาเรียกว่าอะไรดีซื้อหุ้นกู้หรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่กองทุนก็ไม่รู้ซื้อกองทุนไปทำไม อาจจะมีคนแบบนี้ก็ได้เนาะ จริงๆแล้วค่ะ การซื้อเนาะกองทุนค่ะมันจะมีกองทุนที่วันนี้ที่เราพูดกันนะคะก็คือเรื่องของกองทุนลดหย่อนภาษี พอเราได้ลดหย่อนภาษีนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราคำนวณเงินได้สุทธิต่อปีค่ะออกมาเป็นจำนวนเท่านี้เหล่านี้เนาะอัตราภาษีที่คุณต้องเสียค่ะ 0.5 แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปจนถึง 35% เนาะเพราะฉะนั้นการลงทุนในกองทุนลดหย่อนภาษีก็จะทำให้ ประหยัดภาษีแล้วแต่เลยค่ะว่าเงินได้สุทธิของคุณกำลังอยู่ในขั้นไหนบ้างเนาะฉะนั้นแม้ว่าคุณจะลงทุนในตราสารในกองทุนที่เป็นตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงต่ำเนาะแต่คุณก็อาจจะได้ผลตอบแทนเนาะตามขั้นภาษีที่คุณประหยัดได้นั่นหมายความว่าแม้ว่าคุณจะไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหุ้นนะคะในส่วนของอะไรก็ตามเนาะที่ หรือว่าเงินฝากหรืออะไรเงี้ยถ้าไปลงทุนข้างนอกก่อน สิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่าเนี่ยค่ะผลตอบแทนที่คุณทำหายไป เพราะฉะนั้นโน้ตอยากให้คุณ เริ่มเอาเงินบางส่วนค่ะมาลงทุนใน เรื่องของการลงกองทุนลดหย่อนภาษีเนาะเพื่อไม่ให้ เสียดายในเรื่องของผลประโยชน์ที่ได้ค่ะจากการประหยัดภาษีที่มันหายไปนั่นเอง ก็ รู้งี้ซื้อดีกว่าเนาะนะคะถ้าใครรู้แล้วนะคะก็อยากให้ปีนี้เนาะเริ่มมาออมเงินด้วยการลงทุนกองทุนลดหย่อนภาษีกันค่ะ แล้วต่อมาเนาะเอ๊ะเล้งก็ยังเจออีก <laughs> บางคนเนาะติดกับภาพที่ว่าเอ๊ะไม่รู้จะลงทุนระยะยาวไปทำไมเนาะ ระยะยาวตอนนี้ เขาก็อีกต้องไกลอะกว่าจะแก่กว่าจะเกษียณเนาะมองไม่เห็นภาพอะงั้นเอาแถวๆนี้แล้วกันนะคะซึ่งตอนนี้บางคนก็อาจจะบอกว่า SSF กับ RMF เลือก SSF ดีกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้เนาะเล้งผมว่า เล้งถาม ลูกค้าที่ไม่ได้วางแผนการเงินเนาะ ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้หมดเลย แล้วเล้งถามว่า ถามต่อเลยเนาะเล้งบอกว่าเฮ้ย แล้วคุณมีเงิน ออมก้อนเนี้ย ใหญ่ขึ้นบ้างไหม ไม่มีใครบอกเลยว่าใหญ่ขึ้นสักคน เขาเอาเงินก้อนนี้เนาะเคยลดหย่อนมาแล้วนะคะพอครบตามจำนวนปีที่กำหนดก็เอาเงินก้อนนี้มาหมุนซื้ออีกรอบ สรุป กองไม่เคยใหญ่ขึ้นเลย แล้ว เรานะคะที่ คนคนนี้ ในวันเกษียณน่ะ สิ่งที่เหลืออยู่มันคืออะไรเนาะ มันมีเงินอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ถ้างั้นค่ะเมื่อเราเห็นแล้วเนอะว่าสิ่งที่เล้งบอกเนอะมันไม่โตขึ้นแล้วเราจะทำยังไง เพราะฉะนั้นถ้ารู้งี้เนาะเล้งอยากให้เรามองอย่างนี้เลยนี่เลยค่ะ เราบอกว่าเราซื้อจุดนี้บอกเอาสั้นที่สุด เปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้ไหมไม่ต้องไปตรงนี้สุดๆก็ได้ ช่วยมองหน่อยสิเรามีเป้าหมายไหนบ้างอะที่เราอยากจะ ทำให้มันถึงเนาะอย่างน้อยเราชัดเจนอะว่าเราเอาไปทำอะไรที่ มันทำให้ภาพรวมเนาะฐานะของเรามันดีขึ้นเนาะไม่ได้ออกไปในส่วนที่มันเป็นแบบการใช้อะไรที่มันแบบ ไม่ก่อให้เกิด เขาเรียกนะเป้าหมายของชีวิตของเราที่จะบรรลุในระยะยาวเนาะอย่างที่เล้งบอกค่ะว่าเนี่ยเล้งสอนในเรื่องของการจัดการการเงินอย่างมีสตินะเขาก็จะพูดในเรื่องนี้ด้วยว่าเฮ้ยอะไรคือความสุขระยะยาวของคุณเนาะอะไรคือความสุขระยะสั้นที่มาแป๊บเดียวแล้วมันก็หายไปแล้วว่า มันอะไรที่มันดีกับคุณกับชีวิตคุณในส่วนนั้นที่มากกว่ากันเนาะอยากให้มองภาพนี้เช่นกันค่ะ มีอันนี้ด้วยค่ะ สำหรับเรื่องนี้เนาะบางคนจะบอกว่าเฮ้ยกองทุนมีหลายแบบ มีตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำเนาะระดับ1ถึงความเสี่ยงสูงคือระดับ8นะคะ ซึ่ง ไล่ตั้งแต่เรื่องของกองทุนที่เป็นพวกตราสารหนี้เนาะระยะสั้นแล้วก็ยาวขึ้นเรื่อยๆพอระดับ5ก็จะมาผสมตราสารหนี้กับตราสารทุนนะคะระดับ6 7 8ก็จะเป็นตราสารทุนนะคะที่ค่อยๆที่จะแบบ เฉพาะเจาะจงมากขึ้นพอยิ่งเฉพาะเจาะจงไม่มีการกระจายเนาะมันก็ยิ่งมีความเสี่ยงมากขึ้นนะคะ แล้วเขาเลือกกันยังไงล่ะ เคยเป็นไหมซื้อตามเขาบอกนะคะหรือซื้อสั้นเพราะกลัว หรือซื้อยาวเฮ้ยมันเสี่ยงดีมันต้องลุ้นนะโอ้ยในส่วนของอะไรนะพวก digital asset เนาะมันลุ้นมันอะไรมากมายแล้วแหมชีวิตจะลุ้นอันนี้จะเป็นอะไรไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงของ เขาเรียกคะ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนาะอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นมากๆเนาะ พอร์ตตกต่ำไปทั่วโลกมัน proof แล้วเนาะว่าการที่เราไม่มีทิศทางแล้วเราบอกตัวเองว่าเราจะลุ้นเราจะอะไรนะสุดท้ายมันใช่หรือเปล่าเนาะ ถ้าเราเป็นอย่างนี้ค่ะสิ่งที่เล้งอยากจะชวนเหมือนกันเลยค่ะกลับไปที่การวางแผนการเงินของคุณก่อนเนาะวางแผนชีวิตวางแผนการเงินก่อนว่าคุณมีแบบไหนคุณต้องการอะไรคุณต้องการเพื่อเงินเป็นเงินฉุกเฉินหรือเปล่าคุณต้องการเพื่อเขาเรียกนะปลนเปลือตัวเองในการท่องเที่ยวหรือเปล่าการศึกษาบุตรหรือเปล่าสุขภาพเกษียณ หรือเป็น มองเรื่องของการจ่ายหนี้ในอนาคตหรือว่าเป็นมรดก สิ่งเหล่านี้ค่ะจะกำหนดได้ว่าคุณจะลงมันระยะสั้นหรือระยะยาวจริงๆคุณตอบได้แล้วล่ะนะถ้าคุณวางแผนแบบนี้แล้วคุณก็ตอบได้อีกว่าคุณจะรับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะคะถ้ามันสั้นมากๆคุณก็ไม่พร้อมที่จะขายมันลงถ้าเกิดว่าตลาดมันไม่ดีหรือถ้ามันยาวๆแล้วโอเคงั้นรับความเสี่ยงได้ประมาณนึงนะคะเพราะฉะนั้นค่ะอย่าให้คือนะอยากให้คุณไม่ต้องไปรู้งี้ทีหลังเนาะโอ้รีบทำวันนี้แล้วก็ปรับพอร์ตของคุณค่ะให้มัน ตอบโจทย์มากที่สุดนะคะ มีอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่เล้งก็ยังเจออยู่เหมือนกันก็คือการที่เวลาลงทุนเนาะกองทุนอันนี้เราเน้นเรื่องคำว่าลดหย่อนภาษีค่ะมีไหมกลับไปดูพอร์ตตัวเองนิดนึงซื้อไปเรื่อยๆใครบอกตัวนั้นฉันซื้อใครบอกตัวนี้ฉันซื้อเป็นไงคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ โอ้โห เกาะชื่อกองนู่นนี่เต็มไปหมดนะคะทั้งกองทั้งบลจ.ทั้งนู่นทั้งนี่นะคะโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นกองทุนที่เป็นRMF เนาะที่คุณต้องเก็บเอกสารจนถึงอายุ 55 นะคะถึงจะเข้าข่ายที่ไม่ต้องเสียในเรื่องของ ภาษีเนอะเข้าเกณฑ์นะคะฉะนั้นเนี่ยเอกสารความต่อเนื่องในการลงทุนต้องต่อเนื่องทุกปีอย่างเงี้ยอาจไม่ลงทุนต่อเนื่องได้แค่ปีเว้นปีเงี้ยสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยมีภาระในเรื่องของการเก็บเอกสารเยอะมากๆนะคะ ถ้ารู้อย่างนี้เนาะเล้งเล่าไปแล้ว มองดูซิว่าจากไอ้เยอะๆแบบนี้ที่เราเคยทำที่ผ่าน สิ่งที่เล้งจะบอกวันนี้คือทำยังไงให้มันอยู่ภายใต้สิ่งที่เราดูแลได้ดีกว่าไหมเนาะ ค่ะ เราจะเห็นว่าเฮ้ยกองทุนแต่ละแบบเนาะผลงานมันมีขึ้นมีลงมันมีอะไรที่เป็นแนวโน้มที่ มันค่อยๆดีขึ้นในระยะยาวหมายถึงว่าเรามองเทรนด์ไปแล้วเนี่ยเป็นเทรนด์จนเราเกษียณไหมนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นเนาะ เราเห็นภาพปั๊บนะคะเราปรับมันให้เป็นการลงทุนที่เป็นพอร์ตดีกว่าหรือเปล่านะคะ แบ่งมันเป็นการลงทุนหลักๆของเราเนาะตราสารหนี้กับตราสารทุนเรียกว่า core portfolio นะคะกับอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่า satellite portfolio กับธีมการลงทุนบางธีมนะคะที่เราอยากที่จะเฉพาะเจาะจงในการลงทุนของเราเนาะ พอทำแบบนี้ปุ๊บเนาะเอกสารที่อาจจะกองเป็นพเนินเนาะมันก็จะน้อยลงมากขึ้นเนาะแล้วเราก็เข้าใจด้วยว่าเฮ้ยเราจะไม่ต้องมานั่งปรับเปลี่ยนบ่อยเราถือกองลดหย่อนภาษีแล้วก็ มันไม่ใช่เราต้องมานั่งปรับเปลี่ยนบ่อยเลยจะบอกว่าที่เลี้ยงดูมาคุณก็ไม่เคยเปลี่ยน คุณก็ไม่เคยปรับ แต่กองของคุณนะมันเป็นกองที่แบบ ขึ้นขึ้นลงลงหวั่นไหวไปทั่วนะคะมันมองยาวได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วลงแบบนี้ดีไหมแล้วมองเป็นเทรนด์ยาวๆไม่ว่าเป็น core port หรือ satellite port มองว่าระยะยาวนะคะจนเกษียณแล้วเนี่ย น่าจะเป็นเทรนด์ยาวๆเนาะกับ sector แบบนี้กับตัวตราสารหนี้กลุ่มนี้หุ้นกลุ่มนี้ได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะเวลาที่คุณลงทุนเนาะ ไม่รู้ว่าวันนี้มีคุยกับลูกค้าเหมือนกันเนาะส่วนหนึ่งที่ต้องระวังก็คือว่า ไม่รู้กฎเกณฑ์เนาะ ต้องระวังมากจะทำผิดโดยไม่รู้ตัวค่ะ พอเราผิดเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราอาจจะถูกเบี้ยปรับถูกเงินเพิ่มเนาะ การ ผิดในเรื่องของกองลดหย่อนภาษีเนี่ยอาจจะยังไม่เท่าไหร่เนาะแต่ถ้าผิดในเรื่องของการที่แบบล่าสุดมีเล้งเจอคนที่เป็นเรื่องของหนีภาษีเนาะไม่ได้ยื่นภาษีโอ้โหอันนั้นยิ่งหนักหน่วงเบี้ยปรับเงินเพิ่มนี่บานมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรารู้เกณฑ์นะคะเราใช้การวางแผนภาษีแล้วก็จัดการมันที่ถูกต้องนะคะน่าจะปลอดภัยยิ่งกว่า ฉะนั้นค่ะเราต้องรู้กันค่ะว่ากฎเกณฑ์เนาะในตอนซื้อเป็นยังไงและในตอนขายเป็นยังไง ในตอนซื้อค่ะเวลา LTF เนาะตอนนี้สิ่งที่บอกก็คือว่าห้ามซื้อแล้วนะคะก็คือสามารถรอขายอย่างเดียวเพราะฉะนั้นใครกดซื้อกอง LTF ไปไม่ได้แล้ว อาจจะยังมีกองนี้อยู่ในระบบของเราเนาะสำหรับ SSF ค่ะซื้อได้จนถึงปี 2567 ปีหน้า นะคะRMF ซื้อได้ตลอดฉะนั้น เราก็ต้องติดตามกันเนาะจากปี 67 เนี่ยรัฐบาลนะคะนโยบายจะมีในเรื่องของซื้อกองทุนเพื่อมาลดหย่อนภาษีแบบนี้ได้อีกไหม นะคะ ซึ่งความตั้งใจเขาเนอะก็อยากให้คุณมีเงินเนี้ยสะสมไว้ในเป้าหมายของระยะยาวๆของชีวิตแหละ SSF จึงเห็นได้ว่าพอจาก LTF นะคะขยับมาเป็น SSF เนี่ยเขาก็ให้คุณซื้อแล้วก็เขาเรียกนะมีระยะเวลาในการถือของที่ยาวมากขึ้น ต่อไปเนี่ยเขาอาจจะยิ่งยาววันนี้ไหมหรือไม่มีแล้วต้องมาติดตามกันค่ะ ขาขายเนาะพอขาขายปั๊บ LTF เขาบอกว่า7ปีปฏิทินเนาะฉะนั้นซื้อได้ครั้งสุดท้ายพศ 2562 เนาะขายได้ครั้งสุดท้ายก็จะเป็น 2568 นะคะ สำหรับใครที่อยู่ในเกณฑ์นี้ก็บวกแบบนี้ได้สำหรับ SSF นะคะ10 ปีนับจากวันซื้อเนาะก็ลองบวกดูค่ะว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับ RMF ค่ะ ก็มีเรื่องของ5ปีนับจากวันซื้อครั้งแรกเนาะแล้วก็ซื้อต่อเนื่องจนถึงอายุ55เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดคุณขายก่อน55ผิดนะคะหรือ ถือไปแล้วยังไม่ครบ5ปีเนาะนับจากวันที่ซื้อครั้งแรกก็ผิดเช่นกันนะคะซึ่ง มันยังมีข้อยกเว้นว่าถ้าคุณซื้อไปแบบปีเว้นปีเนาะก็สามารถทำได้ฉะนั้นใครเริ่มซื้อ RMF แล้วก็ต้องซื้อควรจะซื้อต่อเนื่องเนาะจะได้ไม่ผิดพลาดกันนะคะแล้วผิดพลาดทำไงล่ะเองก็จะบอกได้เลยว่าถ้าผิดพลาดเนาะสมมติว่าปีนี้ผิดรู้แล้วรีบติดต่อเข้าไปค่ะแล้วจ่ายเงินเนาะจะทำให้สรรพากรนะคะสามารถที่จะ เขาเรียกนะ สามารถที่จะให้เรานับต่อเนื่องตรงนั้นได้นะคะโอเครู้แล้วรีบแก้ไขค่ะ แล้วพอเกษียณช่วงโควิด เกษียณช่วงที่แบบภาพตลาดมันไม่อำนวยเอ๊ะ นะคะมันเป็นยังไงหรอทำยังไง บางคนก็ไม่รู้เนาะก็ ทำไม่ถูกหรือทำไปแล้วก็ไม่รู้เนาะฉะนั้นค่ะขายได้เงินน้อยขายขาดทุน บางคนก็แบบอ้าวตายแล้วมันแค่ช่วงเวลาชั่วคราวแล้วถ้าฉันรับตรงนี้ไปฉันยังไม่ได้รีบร้อนจะเอาเงินน่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือ ก็ไม่ต้องขายไม่ต้องรีบขายเนาะเล้งเห็นเลยค่ะว่าบางคน ไม่รีบขายจนลืมเลยก็หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะฉะนั้นค่ะจริงๆแล้วเอาแค่ว่าถ้ามันภาพตลาดมันยังไม่อำนวยเนาะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้คิดไอ้ตัวนั้นมันโอเคเนาะไม่อยากจะปรับพอร์ตไปที่ไหนนะคะก็ขยับช่วงระยะเวลาในการขายออกมาทีหลังได้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับหัวข้อในเรื่องของลงทุนกองทุนลดหย่อนภาษียังไงไม่ให้รู้งี้เนาะก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่าวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะที่ได้เข้ามา รับฟังรับชมกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่สละเวลามาเรียนรู้ร่วมกันขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย